สวัสดีค่ะ Welcome to my channel ALP in Aus Journey กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะสองแม่ลูกค่ะ จูนนะคะ แล้วก็น้องอูโน่ ตอนนี้นะทุกคนน้องอูโน่เนี่ยเขากำลังมองหาพวกแมลงเขาเป็นเด็กที่ชอบแมลงมาก พวก แมลงเต่าทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาถ้าเขาเห็นดอกไม้เนี่ยเขาก็จะ ไปหาแมลงอย่างเดียวเลย ค่ะ วันนี้ where we going today อูโน่
Going to Mango House Coco Mango.
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปลองชิมของหวานนะคะ ที่ร้าน Mango Coco นะคะ ซึ่งเป็นของหวานสัญชาติคนไทยเจ้าของเป็นคนไทยนั่นเองนะทุกคน แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมมากใน Sydney นะ จะมีรสชาติเป็นยังไง แล้วมีการตกแต่งเป็นอย่างไร ตามพวกเราไปดูเลยค่ะ ไปเลย Are you ready Uno?
No.
Oh, you know, are you ready?
No.
Yeah, let's go. Bye bye. Let's go ค่ะ ไปค่ะ Let's go. You say let's go.
Let's go.
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่หน้าร้าน Mango Coco กันแล้วนะคะ แถวไทยทาวน์นะ Haymarket นะทุกคน นี่น้องอูโน่เขาก็หลับมาบนรถ ก็ ให้น้องอูโน่งีบสักแป๊บหนึ่งเนาะทุกคน แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าร้านนะคะ ร้านอาหารต่างๆเนี่ยในออสเตรเลียเนี่ย เราก็ต้องเช็คอิน location และรวมถึงโชว์ vaccination certificate นะคะ ให้กับพนักงานดูด้วย ต้องฉีดครบ 2 โดสเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะอนุญาตให้เราเข้านะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ let's go.
Ready?
เย้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ภายในร้านแล้วนะทุกคน
Go, Coco.
บอกเลยนะ ถ้า ไม่จองไว้
Don't can I say that?
เนี่ยไม่มีทางได้กินเลยนะ คนแน่นมากเลย
We are here in Mango Coco.
เย้ แล้วก็เวลาเราจะสั่งใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเป็นแบบว่า QR code มานะ แล้วให้เราใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกนนะคะ เพื่อจะสั่งออเดอร์นะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เราก็ต้อง ช่วงโควิดนะคะ เราทำอะไรก็ให้ปลอดภัยที่สุด ร้านอาหารเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้กับเรานะ ให้เราแบบว่าที่จะ ไม่ต้องสัมผัส หรือ contact กับคนอื่นมากนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเริ่มสั่งกันเลยนะทุกคนอันดับแรกเดี๋ยวจูนก็จะสแกน นะเสร็จแล้วก็คลิกเลย QR code จะโชว์ให้ดูนะทุกคนนะ นี่มันก็จะมีนะ โชว์เมนูต่างๆให้ทุกคนดู เห็นไหมคะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวจูนก็จะมาสั่งนะ เดี๋ยววันนี้นะ จูนจะมาสั่งเป็น main course นะ เป็นอาหารกลางวันนะคะ ให้ลูกนะ ให้น้องอูโน่ทานอาจจะเป็นแซลมอนอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สปาเกตตี้นะทุกคน เดี๋ยวจูนจะสั่งก่อนนะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปสั่งกันเลยค่ะ ค่ะ นี่จูนก็ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน วันนี้จูนก็ออเดอร์นะ coconut sago super mango นะอ่ะลองดู นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนนะ ลองชิมไปพร้อมกันนะ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ ค่ะทุกคนสำหรับร้าน Mango Coco นะคะ ก็ จากที่จูนได้แบบเดินแถวไทยทาวน์เนี่ยนะ ก็เห็นว่าร้าน Mango Coco เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเปิดเมื่อประมาณปีที่แล้วนะ แล้วก็การตกแต่งร้านเนี่ยตอนแรกเนี่ยร้าน Mango Coco เนี่ยจะแค่หนึ่งล็อกเท่านั้น แต่พอหลังจากที่เปิดเนี่ยโอ้โหทุกคนนะแบบ หลั่งไหลกันมาอุดหนุนนะ แล้วก็เพราะว่ารสชาติอาหารรวมถึงโดยเฉพาะบิงซูพวกขนมหวานต่างๆนะ อร่อยมากๆ จูนเนี่ยชอบ Thai pearl milk tea มากเลย ก็มาที่ร้านนี้ประจำ ส่วนสำหรับการตกแต่งเนี่ยเขาก็จะเน้น โทนสีเหลืองให้สมกับชื่อ Mango นะคะ ชื่อมะม่วงจะเป็นโทนสีเหลือง เป็นต้นไม้ เป็นต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยงามมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันในทั่วร้านเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะนี่คือเมนู egg on net นะคะ คือพี่เขาจะทำให้เหมือนแบบเป็นประมาณว่าไข่อะค่ะ ไข่เนี่ยอยู่บนรังนกนะคะ ไข่เนี่ยอยู่ในรังนกนะคะ ซึ่งคือแบบสวยมากอะ คือครีเอทีฟมาก ลองดูนะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนว่าอ๋อ งั้นเดี๋ยวจะลองทาน คือข้างในเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นลาวาข้างในนะทุกคน อย่างนั้นจูนขอชิมก่อนว่าเป็นลาวายังไง เป็นลาวาแบบไหน ขอชิมทั้งลูกแล้วกันนะ อร่อย อันนี้นะคะเราก็ได้เครื่องดื่มกันแล้วนะแรกที่จูนสั่งไปก็จะเป็น coconut sago นะคะ mango นะเดี๋ยวลองชิมกันเลยค่ะ รสชาติเหมือน คือ รสชาติมันเหมือนเป็นแบบว่า ขนมสาคู ที่ใส่ มะม่วงลงไปนะคะทุกคน หรืออีก texture หนึ่งอีกรสชาติหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนจากสาคูนะคะเป็น mango sticky rice เนี่ยเป็น ข้าวเหนียวมูนเนี่ยก็คือใช่เลยอ่ะอร่อยมากคืออร่อยค่ะ แล้วก็อันนี้นะ ก็ได้แล้วอันนี้เป็นอันที่จูนชอบสั่งประจำเลยทุกคนก็เป็น ชานมเย็นนะคะ Thai milk tea ใส่ไข่มุก ซึ่ง ที่จูนชอบของร้าน Mango Coco เนี่ยเพราะว่าไข่มุกเขาเนี่ยนิ่มมากแล้วก็เราได้สัมผัสถึงความสดใหม่ที่เขาทำในทุกๆวันนะ เข้มข้นมากเลยค่ะแล้วก็ได้กลิ่นชาไทยด้วยนะคน ความนิ่มของโพนี้ไม่ต้องพูดถึง สุดยอดอยู่แล้วค่ะร้านนี้ มาเลยค่ะลองทานด้วยกัน มีความอร่อยโดยน้องอูโน่ค่ะทุกคนอูโน่การันตีค่ะ แล้วก็ส่วนอาหารจานหลักนะเราก็ได้แล้วนะ อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะทุกคนแล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงามมากเลยอะดูทันสมัยนะแบบ ใช้ได้เลยอะค่ะงั้นเดี๋ยวจูนขอลองชิมเลยนะทุกคนนะ เอางี้เลย ขอชิมน้ำก่อนเลย เส้น ต้องม้วนเส้นให้หมดนะคะ แล้วก็ให้มันแบบจุซี่ เส้นนิ่มมากค่ะอร่อยรสชาตินะทุกคนมีความ แน่น มีความครีมมี่มากๆแล้วก็เส้นเนี่ยค่ะคือนิ่มกำลังดีเลยค่ะกินแล้วก็คือนุ่มข้างในมากๆเลยแบบ อยากจะกินต่อเลยค่ะงั้นเดี๋ยวขออีกคำนึงแล้วกันนะเดี๋ยวมาลองชิมเบคอน อร่อยค่ะอร่อยเลยอ่ะคือไม่ได้รู้สึกว่ามันเลี่ยนเลยนะที่ถ้ากินกับ ตัวน้ำเนี่ยค่ะตัวเครื่องดื่มเนี่ย คือมันไปด้วยกันได้เลยอ่ะ อร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่จูนสั่งก็มาถึงแล้ว ก็คือ สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งซึ่งแบบว่าทางร้านเนี่ยเอามาประยุกต์ได้แบบทันสมัยมากแล้วก็ กินได้ง่ายมากเลยโอ้พูดไปขอโทษที่ค่ะน้ำลายก็ไหลไปนะแบบ มันน่าทานมากแล้วก็ กลิ่นก็น่ากินรูปลักษณ์น่ารับประทานกลิ่นก็ทำให้ชวนน่าทานมากยิ่งขึ้น แล้วงั้นจูนขอลองชิมแล้วกันค่ะอดใจไม่ไหวแล้วบอกเลยอดใจไม่ไหวแล้วขอลองชิมกับแบบที่ไม่ใส่มะนาวเพิ่มก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง แบบต้องขอแบบ น้ำซอสเยอะๆก่อน นะคะทุกคนสักคำหนึ่ง อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ คือ ไม่ต้องใส่มะนาวเพิ่มก็กลมกล่อมแล้วค่ะ งั้นจะลองแบบใส่มะนาวเพิ่มหน่อยนะอยากจะดูซิว่ารสชาติมันจะแบบว่า เสริมกันมากแค่ไหน ค่ะ เอาละนะ มาลองกันเลยทุกคน ดูสิ เอาเลยค่ะ ขอแบบ สดใหม่มากอร่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกุ้งกันนะคะ กุ้งแล้วก็ไข่กุ้งนะทุกคน เวลาเรากินกุ้งเนี่ย คือเราต้องกินในคำเดียว เพราะว่าเราจะได้รู้สึกความแน่นแล้วก็ความนุ่มแบบจุยซี่ของกุ้งนะทุกคน แน่นมาก
I want more.
น้องอุโน่ค่ะขอเพิ่ม
Finish.
เดี๋ยวนะจูนเช็ดปากให้น้องก่อนนะโอ้โหแบบ อร่อยไหมครับอุโน่อร่อยไหมลูก เซอร่อยครับ อร่อยครับ ค่ะทุกคนงั้นตอนนี้อาหารมาพร้อมแล้วนะอันนี้ยังไม่หมดนะนี่เป็นแค่อาหารจานหลักเท่านั้นนะเรามาลุยกินอาหารจานหลักก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปตบท้ายด้วยของหวานกันนะคะ มาเลยค่ะลุยไปค่ะ ยำดูเส้นอร่อยมากเลยครับ <laughs> That's okay, that's okay. อร่อยไหมโอ้น่าอร่อยไหม Yummy yummy. โอเค very good มาก ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วของหวานขนมหวาน นั่นก็คือบิงซู บิงซูมะม่วงนะคะ ซึ่งบิงซูมะม่วงเนี่ยก็จะมีเนื้อมะม่วงนะคะ แล้วก็เป็นมีครีม มีซอสมะม่วงนะคะ
Daddy Jerry,
แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นแบบ
this
เจล ลี่
Daddy Jerry, what?
มะม่วงนะทุกคนอ๋อ Can you show daddy? น้องโน่เขาบอกว่าอันนี้ค่ะเวลาเขากินไปแล้วอ่ะคือมันแตกในปากไงคะ มา
See that?
Show camera, show ค่ะ show เนี่ย show
Can you try this one? Huh?
เฮ้ย ป๊อปเฮ้ย you want you want more? ว่า unique มากเลยทุกคนแบบทันสมัยแล้วแบบสมัยใหม่มาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอมาค่ะ มาลองชิมกันเลยนะทุกคนอุโน่ครับ อันนี้ของลูกครับลูก
It's a bowl.
Yeah, you should try this one. จูนก็จะราดซอสลงไปนะทุกคน ว้าว look at that. ว้าว แล้วก็มาชิมกันนะคะ จูนขอเนื้อมะม่วงด้วย นี่มีเนื้อมะม่วงแยกมาให้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้มะม่วงเยอะ คือเราจะได้แบบเนื้อสัมผัสแล้วก็รสชาติที่แบบหวาน อร่อยกลมกล่อมของมะม่วงมาก กินเลยค่ะทุกคน หวานมาก หวานทั้งเดียว อร่อยค่ะ ตอนนี้เรามาลุยทานกันเลยค่ะทุกคนมาค่ะ ทานค่ะ ค่ะถ้าสำหรับใครนะคะที่ทานบิงซูไม่หมดนะคะ เราก็สามารถนะคะ ใส่ในแก้วของเรานะ แล้วก็ take away กลับบ้านได้ง่ายๆเลยทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ จะบอกว่าอิ่มมากๆ เช่นเคย เวลามารีวิวอาหารก็คือจะต้องกินให้อิ่มนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า สำหรับการบริการเนี่ยน้องคนนะคะ พนักงานในร้านทุกคนไทยเนี่ยน่ารักมากบริการแบบมีมิตรไมตรีจิตที่ดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเลย ร้านยุ่งมากๆ แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยกับราคานะ ขอบอกเลยว่าคุณภาพอาหารเนี่ย สุดยอดมากๆโดยเฉพาะ ตรง egg nest นะคะ อร่อยอยากให้ทุกคนมาลองชิม แล้วก็การตกแต่งนะคะ ในร้านรวมถึงอาหารเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงคือเรารู้สึกเราอิ่มใจมากอิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ ที่มาวันนี้ ก็แล้วก็คุ้มค่ากับ ที่เราได้มาด้วยนะทุกคน ก็ทุกอย่างบอกเลยถ้าเต็ม10เนี่ยให้10จริงๆ ขอให้ทุกคนนะคะ มาลองทานกันนะ ร้าน Mango Coco นะ ก็ยังไงก็ตามนะจูนฝากไว้ด้วยนะ ช่อง YouTube ALP in Aus Journey นะคะ subscribe for us ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะ เราจะมีอะไรกิจกรรมดีๆนะคะ พาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
6, 3.
เย้ บาย โอ้โน